โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมากับ ARK Fantasy ของเราอีกเช่นเคยครับผม ห่างหายกันไปหลายวันนะครับ ก็ไปทำเกมฉลามอยู่เดี๋ยวตอนเนี้ยก็จะมีการสลับกันลงก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากน้องๆทุกคนเนี่ยช่วยกันแชร์กันหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ยอดวิวตกๆ ไม่รู้ว่าติดเรียนออนไลน์หรือว่าติดสอบอะไรหรือเปล่านะครับ อ่าก็จะได้เป็นกำลังใจกับพี่บอลนั่นเอง ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพานะครับเจ้าตัว อาร์ โอ เค ตัวนี้ออกเดินทางนะครับไปที่โลกอื่นๆกันบ้างดีกว่า ซึ่งด้านหน้าของเรานี่ก็มีหลายโลกที่น่าไปนะครับในตอนนี้ ข้างบนนู้นอะไรวะเนี่ยอู้ ข้างบนนู้นนี่เหมือนจะเป็นดาวอังคารนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า วันนี้ผมว่าผมไปด้านนี้ได้ไหม อ่า ตรงนี้ไปได้พอดีครับ แต่ว่า speed โคตรช้าเลยเว้ยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมี speed ห้าร้อยไหมอยากจะรู้จริง ห้าร้อย craft ได้พอดี เอาละ craft ห้าร้อยมาก่อน ใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะตัวนี้ อ่าห้าร้อยอยู่ตรงนี้ เติมครับ ลองดู เออ ไวขึ้นเยอะ มันต้องแบบนี้ดิ เอาตรงนี้มันไปไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ เป็น map หลอก <laughs> อะไรวะเนี่ย ไอ้บ้าเราก็นึกว่าไปได้เห็นแผนที่มันแบบว่า เออ น่าจะมาได้นะเมื่อกี้ หลอกนี่หว่า มันไม่ใช่ของจริงเว้ย งั้นต้องไปนี่แทน แดนหนาวครับ แดนหนาวเนี่ยผมจำได้ว่าจะมีเหล่ามังกรแบบเยอะมากนะครับ ทุกคน นี่จริงๆตรงนี้ก็น่าอยู่เนี่ย เออ ตรงนี้เกาะรกร้างพอดี ดูดิ เฮ้ยเรียบด้วย นี่แหละ จุดตรงนี้แหละ น่าจะเป็นบ้านเราครับ เอาละเรียบๆแบบนี้ดี เดี๋ยวเราวางเครื่อง teleport ไว้ก่อน mark location ไว้ก่อน เดี๋ยวเรา warp มาได้นะครับ ต้องไปวางแบบไกลๆนิดนึง เอาประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราต้องใส่ชื่อตรงนี้ไปก่อนว่าเป็นเกาะลอยฟ้านะครับ เอาละตรงนี้เราจะพิมพ์ว่าอะไรดีวะ floating island ดีกว่า อ่า floating island นะครับ โอเคประมาณนี้ เรียบร้อย ทีนี้เดินทางนะครับไปที่เกาะหิมะนะครับผม โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเริ่มหาสัตว์ที่เราจะจับกันเลย ทำการสแกนก่อนดูเหมือนว่าพื้นที่ในบริเวณนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยยังไม่มีสัตว์เกิด น่าจะเป็นข้างบนนะที่สัตว์เกิดเยอะ แล้วก็ตรงนี้เขียวๆนี่อะไรวะเนี่ย อันนี้มันเหมือนแร่ที่อยู่ในอวกาศตอนเราเล่นแบบ Genesis Part หนึ่งนะครับทุกคน ขึ้นมาข้างบน ใช่ตรงนี้บอกว่าที่สัตว์เยอะนี่ไงนี่ไงอู้เต็มเลยครับ อันนี้เป็น Tek Argent แล้วก็ด้านนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวด้านนู้นมังกร ผมต้องการมังกรอยู่ตัวหนึ่งที่ตัวใหญ่ๆ อู้นี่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  เจอแล้วตรงนี้ โอ้โห มหาศาลครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนตัวไหนจับได้บ้างนะไง Atlas Storm Drake อุ้ยตัวนู้นมันต้องใช้ Kibble ว่ะ Kibble หาไงหูมันปั่นพายุได้ด้วยครับ เดี๋ยวผมขอดู Kibble ก่อน Kibble นี่ไงตัวนี้ไง โอ้โห หายาก ไอตัวที่เขียนว่าไมทอสเนี่ยหาไงวะมันมีแต่ตัวกิบเบิลขึ้นมาแต่ว่าไอตัวไมทอสจริงๆผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่เอาเป็นว่าเราต้องฆ่ามันก่อนแล้วแหละครับทุกคนโหโคตรแหลก อภิมหาศาลเดี๋ยวปิดกล้องก่อนนะตอนนี้จะได้เบาขึ้นหน่อยกินก่อนกินก่อน คือเราต้องล้างบางเผ่าพันธุ์พวกมันบ้างไม่งั้นนี่ โอ้โหมันนัวขนาดนี้อุ้ยสุดยอดเลยโคตรเยอะ ไล่ป่าไม้พื้นที่ทำลายได้หรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงหนามก่อน มันไม่มีท่าสะบัดปีกด้วยนะมังกรผมอะถ้ามีท่าสะบัดปีกยังพอดีอุ้ยงูงูงูทำไมหัวแดงจังวะเนี่ยย้อมผมร้านไหนมา <laughs> เป็นงูเกเชียนโอ้โห ติดกันนัวเลยโอ้ข้างหลังนี่ก็ปลาหินกันอีกทำไมต้นไม้นี่มันไม่แตก อุ้ยเสียงดูหลอนมาก เดี๋ยวเราถอยออกมาก่อน แหลกสุดๆนะครับแล้วไงมันมีเศษแตก เศษแตกเนี่ยน่าจะมาจากตัวเทคเว้ย เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน อ๋อดูเหมือนว่าจะเป็นด้านนู้นเว้ยที่ระเบิดปุ๊บต้ามเนี่ย ไปครับไป ติดติดติดอ่ะ ลงตรงนี้ก่อนอุ้ยฝูงหมาเต็มมาเด้มาเด้ ยิงเข้าไปเด้เอาเด้ อ๋อลืมไปว่าอยู่ข้างล่างนี้ยิงไม่ได้ต้องกดคลิกขวาเพื่ออัดทุกคนอุ้ยอึดด้วย โคตรอึดแต่ละตัว ก็มาเด้ ล่อให้หมดแหละวันนี้วันนี้ล่อหมดวันนี้ล่อหมด นี่เทคชาดิโคเทเรียมก็มีครับแตกกระจาย ออกมา อ๋อจะเป็นเอฟเฟกต์จากตัวเทคนะครับที่มันแบบแตกเยอะๆเนี่ย มันก็เลยแหลกโอ้แล้วก็ด้านนู้นไอ้หนอนที่ยิงไฟ หนอนยิงไฟนี่จับได้อยู่เหมือนกัน เดินกินก่อนเดินกินก่อนโหแตกกันยับเลย โอ้ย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 โหเสียงช็อตมีเสียงช็อตด้วย ค่อนข้างกินสเปคนิดนึงครับต้องเคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์ไปโหตัวนั้นสวย อ๋อเป็น Type R เว้ย Type R ไทโคริโอก็มาครับโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหินจาก golem แป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราต้องถอด costume ออกก่อน ไม่งั้นแม่งเอ๋อมากเอาล่ะถอด costume แล้ว พอได้เล่นหน่อยทีนี้ จับพลังหนามตาย golem ตายเคลียร์ งั้นเล่นยากมากนะครับ นี่ดอนเลียนดอนเลียนพาก่อน ตรงนี้ก็มีหมาเหล็กหมาเหล็กนี่ก็น่าจับเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหมาเหล็กดีกว่ามั้ง เดี๋ยวเคลียร์ตัวนี้ก่อนโอ้ได้ไงตัวใหญ่ยังไม่ตายเลย ตัวใหญ่นี่น่าจะดูอู้ พลังมันโหดมากครับมันปล่อยพายุเดี๋ยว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 อ้วโดนป่ะเอ้าโดนหนามผมทุกคนอุ้ยลอยลอย <laughs> ดีดไว้อ้อดีดดีดเอ้าหมดแล้วยังดีดได้ลอยได้โอ้โหเท่ว่ะ อยากได้แต่ว่าไม่รู้ว่าวัสดุที่ใช้จับมันเนี่ยเอายังไง ผมว่าต้องอยู่ในถุงพวกเนี้ยไอตัวไมทอสอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูกัดไอหมูตัวนี้ไม่โดนสักทีวะเนี่ย หูวงแอเรียการกัดค่อนข้างแคบ เอาล่ะเราลงมาหาซากมันก่อน อันนี้ของหมานะครับเฮ้ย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 มาอีกแล้ว มาอีกแล้วคาโน่คาโน่อุ้ยตรงนู้นเต็มเลย ยิงเข็มได้ปะยิงไม่ออกยิงเข็มไม่ออกเออจัดไปอยู่ที่พื้นมันเปลี่ยนปุ่มไว้เลยงง เอาล่ะเดี๋ยวหาต่อ เมื่อกี้ด้านนั้นไม่มีตัวนี้ไม่ใช่ มังกรตายไงวะเนี่ย โอ้ยหายากด้วยใช้กล้องส่องได้ไหมเนี่ย โอ้ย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 เจ็บหน้าเจ็บแล้วเว้ยเจ็บแล้วเว้ย เอาดิเว้ยโอ้ยพอตีเพื่อนตายตัวนึงพาพวกมาเต็มเลย ยิงหนามยิงหนาม ยิงไม่ออกยิงออกก็ไม่โดนยิงโดนยากไม่มีท่าสะบัดปีก มามามึงมากัน เข้ามากันเลย วันนี้อาจจะอยู่ตรงนี้กันยาวนิดนึงหมาเยอะนะครับนี่ไงเจอแล้วทุกคน อ๋อไอตัวนี้มันอยู่ในนี้เอง เรียบร้อยคือเราต้องฆ่ามันก่อนครับ ถึงจะได้ชิ้นส่วนมาเว้ยโอ้ยฝูงหมูมหันตภัยยิงแตกมีแตกมีแตกโอ้โห นี่มาทัพใหญ่เลยเว้ย สวยๆทั้งนั้นนะไดโนเสาร์ตรงนี้เอาละหลักๆเลยก็คือว่าเราจะขาดไข่นะครับก็คือ Razor-Tooth แล้วก็ Shinehorn กับตอตุกะซึ่งมันเป็นไอ ตัวเหมือนเต่านะครับขนาดใหญ่จะเรียกว่าเต่าได้ไหมมันเป็นตัวหน้าตาประหลาดมากส่วน Razor-Tooth เนี่ยจะคล้ายๆกับยูไทแลนนัสนะครับ แล้วก็ Shinehorn นี่มันจะเป็นสามเขาของไอตัวแอตลาสนะครับอ่าโอเคโห หน้าโคตรเยอะไปกันดีกว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยขึ้นเลยครับมาโอ้ยอุ้ยแหลกมากโอ้ทำไมมันขนาดนี้วะเนี่ย โอ้เป็นพันทุกคน แล้วอันนู้นอะไรเนี่ยตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง เป็น Brute Wyvern จับได้ด้วย Feron นะครับ แล้ว Feron ผมจะไปหาที่ไหนวะเนี่ย โหตรงนู้นมัน อลังการสัตว์เหลือเกินคือเราอยู่ไม่ได้แน่ตรงนี้เครื่องระเบิดก่อน โอเคทุกคนเราออกจากแดนที่แหลกแล้วนะครับเราเจอตัวที่เราจะจับไปในวันนี้ก็คือตัวนี้ Polar Sulfur Worm นะครับเป็นตัว worm ที่ใช้กำมะถันแล้วมันก็จะยิงพลังไฟได้ถ้าจำไม่ผิด เอากี่ตัวดีวะเนี่ย เอาคู่เลยดีกว่านะครับเราจะได้แบบว่าเอามันมาใช้ได้ผสมพันธุ์ได้แล้วก็ตรงนู้นก็มีคนด้วยใช่ไหมเนี่ยคนหรือซอมบี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเป็นพวก orc นะครับอันนี้ต้องระวังเว้ย ระวังระวังระวัง crossbow พร้อมครับดีดก่อนโดน โดนแล้วนะครับแต่ว่าไม่หลับอ่ะดีดเข้าไปลูกละห้าร้อยโดยประมาณต้องยิงตัวหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงห้า ลูกเอาละหนีไปแล้วหนึ่งตัวนะครับสลบแล้วโอเคตัวต่อไปถ้าสลบแค่พันสองยิงใส่ปากโอ้ยเอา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  เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคออกเรียบร้อยอุ้ยมามาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยแล้วอะไรอะไรกิ้งลงมาเดี๋ยว มันมีเหลืองๆบางอย่างกิ้งลงมาด้านนู้นครับ เขาบอกว่า come on show me what you got <laughs> ประมาณว่ามาเด้เก่าก็มาอะไรประมาณนี้เดี๋ยวดูก่อนในนี้อะไรวันนี้ก้ามปูเหรอ โอ้โห magnesium powder เอาไปทำอะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อน เรียบร้อยเอาตรงนี้เหล็กตึมเลยเว้ย นี่เป็นไงเนี่ยตายยังโอ้ตายค้างงี้เลยเหรอ มีอะไรบ้างที่ตัว ที่ตัวไม่มีอะไรเลยครับ ฟาร์มดู หูแต่มีเศษเหล็ก เพิ่มมาก็คือมีเศษเหล็ก silica pearl ใน obsidian ฟาร์มฟาร์มฟาร์มเออดีว่ะ ฟาร์มพวกเศษเหล็ก silica pearl ได้จากพวก orc เดี๋ยวนี้เอาเหล็กดิบไปด้วย เพราะว่าผมเอาเหล็กดิบไปใส่นะครับที่ฐานด้านนู้นหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไมเมื่อกี้มันมีเหมือนเลือดแตก เลือดแตกมาจากไหนไม่รู้หรือว่าเราโดนพิษจากไอตัว orc ก็ไม่รู้ เอาล่ะทีนี้เราใส่หินนะครับในการจับเจ้าตัวนี้เลย เติมหินเติมหิน ใส่เข้าไปใส่เข้าไปกินยัง กินแล้วแต่ได้น้อย ต้องใช้ clay หรือกำมะถันไว้ถึงจะไวกำมะถันมีบ้างไม่แน่ใจกำมะถันไม่มีว่ะ clay มีไหม clay ก็ไม่มีน่าเสียดาย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเท่ากับว่าผมต้องรออีกพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคจัดไปก่อนเดี๋ยวเราต้องสำรวจแถวนี้เพิ่ม อุ้ยแล้วก็ไอ้นั่นมาเกิดไงเนี่ยยูไทแลนนัท อุ้ยเลเวลร้อยสิบหกโคตรดี ลูกดอกตอนนี้เหลืออยู่สิบห้าผมว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่าลูกดอกมันแบบว่าสุ่มเสี่ยงว่าจะไม่พอนะครับ เพราะลูกหนึ่งนี่ได้ประมาณห้าหกร้อย ตัวด้านหน้านี่อะไรไอ้ Brute Wyvern อีกแล้วเดี๋ยวฆ่าดูว่าไอ้ตัวฟีลอนมาจากไหน ตัวนี้มี mana แล้วก็มี Warrior Note ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามีตัวอะไรที่เราจับได้เพิ่มเติมได้อีกบ้างระหว่างที่เรารอนะ Sulfur Worm มีหรือเปล่าตรงนี้ ตรงนี้มีอาเจนธรรมดาหรือว่าเอาอาเจนเทคอาเจนเหล็กไปดีวะ อันนี้เสือปกติ เออแต่ว่าวันก่อนเราเคยเจอเสือเหล็กอยู่ที่ทะเลทรายไม่ใช่เหรอไอตัวนั้นน่ะสวย เอองั้นเอาแค่นี้วันนี้ แล้วก็มีควาย เจอแล้วเป็นควายน้ำแข็งด้วยโพล่ายาคาโร่นะครับจริงๆน่าจะเขียน buffalo ไปเลยกูงง เอาดิเอาเลยครับค่าสลบแค่พันสองสองทีจัดไป มาทั้งฝูงหรือเปล่าแม่งมาทั้งฝูงเลยโอ้โอ้ยอย่างไว โอ้โอ้เฮ้ยใจเย็นใจเย็นตีเลยแล้วกัน ไม่ไหวตอนแรกก็จะจับเยอะ แต่ถ้ามึงจะโหดขนาดนี้นี่ไม่เอาไม่เอาวิ่งไวมากเลยตัวเนี้ย ใช้ Mejoberry ครับ เมโจมีเติม ตัวนี้ได้แค่เลเวลสิบสอง ไม่รู้ว่าต้องใช้ที่ขี่มันหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนว่าที่ขี่มันจะใช้อะไรถ้าเราพิมพ์ยาคาโร่จะเจอไหมเนี่ย เราดูดิ ยาคาโร่นี่ไงเจอแล้วยาคาโร่ น่าจะ craft ได้เลยครับลองดู นี่นี่นี่ขึ้นมาแล้วใช่เปล่า ยาคาโร่ saddle โอเค คือมันคงไม่แบ่งแยกสายพันธุ์อยู่แล้วน่าจะแบบสายพันธุ์ไหนก็ได้อ่านี่ไง ได้แล้วพี่น้องเติมน้ำหนักไปก่อนแต่เลือดโคตรน้อยไม่รู้ทำอะไรได้บ้าง แต่วิ่งไวมากเมื่อกี้ เอาเร็ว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 หุยไวจริงโอ้โห อุ้ยดู โอ้ย ออกตัวนี่ต้องบอกว่าสุด นี่คือการคลิกซ้ายนะครับ กด C กด C ไม่มี เฮ้ยผมว่าเหมือนผมจะเห็นว่ามันมีรูปหนังขึ้น อ๋อ คือมันจะให้ อุณหภูมิกับเราด้วยนะครับ โดยเวลาเรามาอยู่แดนหนาวเนี่ย เราก็จะอบอุ่นได้นั่นเอง ซึ่งปกติแล้วบางทีมันจะหนาวไง ที่มันขึ้นรูปน้ำแข็งอะแต่ตัวนี้ผ่าน ตรงนี้มียางไม้ด้วย เฮ้ย มันต้องใช้อยู่ไงนะยางไม้ เอาเก็บไปก่อน มีท่าอื่นอีกไหมคลิกขวามีป่ะ คลิกขวาไม่มีแต่ โอ้โห กระโดดได้น้องๆ อะไรวะ โคตรเท่ นี่มันเหมือนกระทิงเลยอะกระทิงที่เขาเอาไปแบบไปโชว์นะที่สเปน เท่มาก เดี๋ยวลองสู้กับเสือด้วยสู้กับเสือ สู้กับเสือ สู้กับเสือ เสือเข้าไม่ถึงอะทุกคน ตายครับ แต่ว่าฟาร์มไม่ได้ แต่แรดนั้นไม่น่าจะไหว ถ้าแรดที่ขอผ่านก่อน เลือดยังน้อยอยู่ เลือดเดี๋ยวเติมไปเรื่อยๆก่อน damage ขั้นหนึ่ง ลอง speed สักร้อยยี่สิบ อ่า แล้วก็เอาไปเท่านี้ก่อน อ่า ลองดูประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าควายผมนะครับจะสู้แรดได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าโอ้ยโคตรแรง โคตรแรง โคตรแรง แต่เอาอยู่ เมื่อกี้เลเวลมันเป็นต่อเราด้วยนะครับ ชิวๆโอ้ยตรงนู้นมีฝูง orc เว้ย อย่างนี้จัด damage ให้ทะลุโลกไปเลย <laughs> damage กูสองหมื่นแล้วตอนนี้ อ่า เดี๋ยวเอาไอ้ตัว อันนี้ส่งกลับบ้านก่อนดีกว่าเว้ย ผมไม่ต้องบินแล้ว เอาละโอเค ไป ลบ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  ไปแล้วเรียบร้อย อ่า สามารถที่จะฟาร์มแชทได้นะครับ ได้ไม้มาด้วยแต่ได้ไม้น้อย นี่นี่นี่ออกปะล่ะออกปะล่ะ ตัวอะไรไม่รู้ โคโบลนะครับ ไม่รู้ว่ามีความพิเศษยังไง ตรงนี้เทค เทคอะไร โอ้โหแมมมอสกระจุย โอ้ตรงนี้ตรงนี้นะแจมน้ำมันว้าว้าว้าบ้าแล้วบ้าแล้ว ขี่ควายป่าแล้วบ้าคลั่ง ขวิดให้หมดขวิดให้หมดขวิดให้หมด โอ้โหยาว ยาวเลยน้องๆอย่างงี้พี่บอกว่าพี่ต้องจัดให้สุดนี่กระเด็น หน้าหันเลยครับ หมูหันครับผม <laughs> นี่แหละ คือที่มาของหมูหันรู้เปล่ามันมาจากพี่ เออมันต้องแบบนี้หมูหันน่ะของจริงไม่ใช่ไปเสียบไม้ปิ้ง เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งตัวส่วนตัวนี้ทำไมทำไมยังไม่ได้โอ้ตัวนี้เลเวลเยอะ ยังไม่สุดด้วย เอาไงดีวะเนี่ย ตัวนี้ขี่ได้เลยว่าขี่ได้เลยครับ อันนี้มันน่าจะฟาร์มหินได้ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเติมน้ำหนักกับเลือดไปก่อน ผมจะลองให้มันตีหินดูว่ามันจะได้หรือเปล่า นี่ไงมีท่าฟาร์มหิน งั้นเดี๋ยวให้กระทิงเราครับรอตรงนี้ก่อนเรียกกระทิงดีกว่าเรียกควายมันดูกากตูดไปนิดนึง เอาละข้างล่างนี่ไงเสือ โอเคตัวนี้แหละ เรียบร้อยเจอแล้วครับตัวที่เราต้องการ ผมต้องฆ่าตัวนู้นก่อนเดี๋ยวลองยิงสายฟ้าลงไปหามันดูดิยิงเผื่อครับโดนป่ะครับ ผมมันมีย้อยลงเว้ย สายฟ้ามีย้อยลงอ่ะงั้นเผื่อเผื่อระยะย้อยเอายิงใหม่ โดนไหมเนี่ยรูปนี้อ่าได้โอ้ได้พอดีเลยโอเคครบแล้ว ขี่ตัวที่เลเวลเยอะดีกว่าตัวนี้ดีกว่าอ่าตัวเมื่อกี้ไม่ค่อยโหดเว้ย ตัวนี้เพิ่มได้แต่น้ำหนักนะครับ ทำอะไรได้บ้าง คลิกขวาไม่ได้กด C ไม่ได้ ตอนนี้ยังคลิกซ้ายได้อย่างเดียว จนกว่าเราจะมีกำมะถันน่าจะมั้งประมาณนั้น เดี๋ยวผมลงไปด้านนู้นก่อนใช้วุธบนตัวได้ไหม อ่าผมมีตัวแท้งแล้ว ลงล่างกันเลย speed โคตรช้า ค่อยๆลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวจับตรงนี้ก่อนมันมาแล้วมาแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดีดดีดต้องชัวร์ครับประมาณสองดอกน่าจะอยู่เอาโดนกันเองได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมันหนีแล้วอ้าวซ้ำ เรียบร้อยแต่ตัวนี้กูว่าหลับแน่เลยหลับเปล่าไม่หลับ เวลาขี่ดันแบบมาโดนตัวเดียวกันเองได้นี่แน่อุ้ย damage โคตรแรงว่ะ ฟาร์มเนื้อไม่ได้เหรอมันติดธาตุไฟด้วยไง แต่เมื่อก่อนผมจำได้ว่ามันจะมีอยู่พันหนึ่งที่ยิงระเบิดได้ เดี๋ยวผมต้องลองหากำมะถันก่อน ก้อนกำมะถันแถวนี้น่าจะหายากด้วย ไม่น่ามีเฮ้ยแต่ไปฆ่าโกเลมก็ได้กำมะถันเหมือนกันนี่หว่า เออจริงจริงจริง เอาละทุกคนใส่อาหารก่อน เสือตัวนี้น่าจะจับไม่ยากมากเพราะว่ามันกินเนื้อพราม เนื้อพรามผมไม่แน่ใจว่าเหลือหรือเปล่าวะเอายังเหลือพอดี อาจจะอันเดียวได้เลยเนี่ยได้แล้วเรียบร้อยครับ โอเคงั้นทุกตัวเนี่ยส่งกลับบ้านไปเลยดีกว่าที่ขี่ไม่มีอยู่แล้ว เสือตัวนี้สวยมากขึ้นมาขึ้นมา ตามมาเลย เอาละมารวมพลรวมพล เดี๋ยวขี่กระทิงมานี่ก่อน มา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  กระทิงนี่ไวเดี๋ยวต้องระวังเดี๋ยวแม่งตกอีก โอเคลงมาข้างล่างนี้ ข้างล่างนี้เรียบกว่าเดี๋ยวกลับบ้านพร้อมกันเลย ไอตัวเนี้ยมันจะช้าไปนิดเอ้ยไหลไหลเกือบ <laughs> เมื่อกี้มันเกือบร่วงเลยนิดเดียว ถ้าเป็นมุมนี้จะหมดไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันลองดู ไปครับ อ่ะกลับไปพร้อมๆกัน เหมือนจะไม่ได้มาตัวหนึ่งเนี่ยตัวนู้นเมื่อกี้ ได้ไหม น่าจะขาดจริงด้วย ผมต้องกลับไปเอามันอีกเอาล่ะผมกลับมาเอามาเรียบร้อยครับพอขากลับไปเอานี่ง่ายเพราะว่ามันไม่ต้องโหลดอะไรแล้วทีนี้ โอเคเสร็จ เราเหลืออย่างหนึ่งก็คือที่ขี่ของเซเบอร์ทูธ มีพอดีได้พอดีเยี่ยมมากโอเคที่ขี่มาแล้วครับไป เดี๋ยวพาเสือไปเล่นแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปหากำมะถันกันด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้มันไข่ออกมาเว้ยตัว อา โอเค แจ๋วเลยเอาเลยไข่มึงไปทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอดูก่อนแล้วกันว่าไข่มันใช้อะไรได้บ้าง ขอดูดิ อ๋อต้องกินครับอ่าหรือว่าใช้เป็นส่วนผสมนะครับผมก็ได้ ส่วนเสือต้องเติมน้ำหนัก เติมไปก่อนน้ำหนักเลือด damage speed stamina เอาไปเล่นแบบ balance โอเคเรียบร้อย แต่ต้องระวังก็คือบอสนะครับ แต่ถ้าเราเจอบอสเราก็ใช้ อาร์ โอ เค ฆ่ามันได้ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านนู้นต่อ ด้านนู้นมีไฟลุกขึ้นมานี่นี่นี่ไอ้พวกนี้มันให้กำมะถันหรือเปล่า ไม่กำมะถันก็เค เดี๋ยวต้องลองดู ตรงนี้หินแถวนี้ผมไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่ อันนี้ได้ทราย <laughs> ไม่มีเคเลย เคเป็นเอ่อหินยังไงแล้วว่ากูลืม ลืมมากอูด้านนั้นต้องระวังไวเวิร์น หรือก้อนนี้ก้อนนี้หรือเปล่าวะไม่น่าใช่โจมตีก่อนโจมตีก่อนอย่าเข้ามา เรียบร้อยอัด damage damage ต้องกระชูดนิดนึงทุกคน มีไหมเคไม่มีเว้ย ไม่มีงั้นเราต้องไปหาขึ้นเขานะครับ ไปเลย ทำไมมันหัวแดงได้วะไอหัวแดงนี่มันโดน skill อะไรวะเนี่ยมาจากมึงวะ ไม่ใช่อุ้ยโคตรแรง โอ้โหเอ้าแต่ว่ากัดมันตายได้ว่ะ เมื่อกี้ตอนแรกนึกว่าจะสู้ไม่ได้อู damage ไอ้หนามนี่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เลยเลือดลงหวบนะครับ อุ้ยแล้วก็ผมเจอหมาน่าจะโหด เอาละผมอาจจะได้อีกตัวหนึ่งในวันนี้นะครับทุกคน ตัวนั้นอะไรวะเนี่ยหมาชื่อยาวมากเลย เดี๋ยวต้องเช็คค่าสลบอีกทีนึงเมื่อกี้พยายามจะอ่านชื่อเดี๋ยวเราต้องอัพเน้น speed แล้วก็ stamina อ่ากับ damage นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวขอลงไปส่องดูดิ หมาอะไรวะเนี่ย เกลาเกเลียนนะครับ ผมว่าค่าพลังมันไม่ได้โหดมากแต่ว่าตัวมันสวย แล้วก็น่าจะใช้ลูกดอกประมาณสองดอกสำหรับตัวนั้น ผมต้องเคลียร์พวกนี้ออกก่อน พวกนี้จับแบบ passive ได้แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันขี่ได้หรือเปล่า วันนี้ยังไม่เอามันก่อนเดี๋ยวเอาหมาก่อน กินก่อนกินก่อนเออโอเคเรียบร้อยทีนี้หมานะครับเดี๋ยวเราต้องเล็ง โดดกลางอากาศโอ้ยยิงไม่โดนมันลอยเอาจัดไปเอาตายแล้วบ้าเอ้ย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 ลบลบลบหืมตะกะแตนเซอร์ไพรส์เลยมึง ดีหลบทัน ไปหาใหม่ก็ได้ เพราะว่าเลือดมันน้อยเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้เลเวลน้อยเกินถ้าเลเวลน้อยไม่ดีเอามาเด้มาเด้เข้ามาเด้ ข้างหลังกิน เอาตัวโหดเลเวลสูงสูง มีหรือเปล่าไม่มี ไม่มีขึ้นไปต่อนี่วันนี้ขึ้นภูเขาไฟตรงนี้เลยทุกคน ข้างหน้าทำไมนัวจังวะเนี่ย โอ้ยโคตรเยอะ อุ้ยแล้วก็ โคลอสซัสก็อยู่ นี่มึงอย่าบอกนะว่าจะเยอะแบบ เมืองหนาวใช่ปะเนี่ยโอ้โห อลังการมากเลยตรงนี้นะครับทำไมโอ้ยวันนี้ทำไมเยอะจังวันนี้ เอาดิมันเด้อย่างนี้เออเออเออเอาให้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห่างไอ้โคลอสซัสหน่อย อุ้ยโคลอสซัสตึม จะห่างก็ไม่ได้มีหลายตัวเหลือเกิน ส่วนใหญ่จะเป็นแมลงน้ำแมลงน้ำมันนะครับระวังท่าบ้องหูมันด้วยนะ ท่าบ้องหูมันแรงมาก โดนคนขี่ด้วยแม่ง อุ้ยมีหนอนยักษ์ด้วย ผมว่าหลักๆเลยน่าจะเป็นตัวเทคที่ทำให้กินสเปคนิดนึง มันดันมาเกิดซ้อนกันโอ้โหมันเวียงโอ้ วายเวิร์นล่วงเลย อันนั้นโหดจริง ไม่เก่าจริงอย่าไปยุ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีวิธีอะไรหนุกๆแล้ว ผมจะ warp มันโอ้แม่งแตกกองผมแตกทุกคน ผมกำลังจะ warp พวกมันกลับบ้านจะดูว่ามันไปได้กี่ตัวเอาไปป่วนเพื่อนหน่อย ไปมึงไปบ้านกูไป กูเชิญพวกมึงไปเที่ยว อ่ะให้มันตีผมไปก่อน ดูนี่มันมาด้วยป่ะ มาไหม ไม่มานี่หว่าโอ้โหเสียดาย ก็จะพามาเที่ยวบ้านแล้วหน่อยแต่จริงๆมันตั้งได้ไม่ใช่หรอ เออมันน่าจะตั้งได้แบบให้ตัวป่ามาด้วยผมลืมตั้งเดี๋ยวผมไปฆ่าบอสแป๊บ ผมรู้สึกว่า engram ของผมเนี่ยที่มันปลดล็อกมาจากบอสมันจะหายว่ะเอาล่ะทุกคนเรามาถึงแล้วนะครับกว่าจะมาถึงมืดพอดีเหมือนตรงเนี้ยมันจะมีแสงบางอย่างด้วย แล้วก็มีดาบหล่นอยู่ อ๋อมันเป็นของตั๊กแตน ทำไมตั๊กแตนถึงมีดาบอยู่ที่ตัวโคตรงงเดี๋ยวเราฆ่าโคลอสซัสก่อน ตอนนี้ผมปล่อยหนามไปแล้วครับโดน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 มึง มาเด้ยิงไปอู้จังๆลบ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 ก่อนอุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนโดนอะเนี่ย เฮ้ยกูนึกว่าไม่โดน มึนตึบเลย เร็ว เฮ้ยเร็วกว่านั้นโอ้ย ถ้าขี่ไม่ได้ก็ยุ่งเหมือนกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มารับกูหน่อย รับกูก่อนเร็วโอ้ขี่ไม่ได้ มันเดินตามมาแล้วไอ้บ้า เดี๋ยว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  standby ก่อนขี่ยากตัวเนี้ย โอเค เช้าเร็วเช้าเร็วเช้าเร็วร้อยเช้าอยู่ยิงพลังต่อต้องค่อยๆโจมตีด้วยหนาม อยู่ห่างๆอย่างนี้ไม่งั้นสู้ไม่ได้จัดหนามไปครับต้องฆ่ามันใหม่อีกรอบหนึ่ง ผมรู้แล้วว่า engram มันอ่ะมันจะดีดเข้ามาตอนที่เราฆ่ามันแต่ผมลืมชื่อนะครับเรียบร้อย นี่ไง engram ของมันคือ Golem Booster อ่า เอาเฮ้ย เมื่อกี้มันได้แล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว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  นี่ไงตัวนี้ไง เออนี่แหละ Colossus Core Fire Element แล้วก็ Earth Element ครับ อ๋อมันต้องใช้โต๊ะ Alchemy Station เว้ยซึ่งเป็นโต๊ะของ mod มันนี่แหละทุกคนเดี๋ยวลองดูที่ Element Element ไฟตัวนี้อ๋อใช้ mana กับกำมะถันส่วน Earth mana กับ Stone อุ้ย part หน้านี่ได้แน่นอนครับทุกคน โอเคเดี๋ยว part หน้าเนี่ยผมน่าจะได้ golem booster นี้ก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ผมรู้แหล่งในการฟาร์ม mana แล้วนะครับส่วนกำมะถันนี่ไม่ยาก เพราะว่ามันจะได้จาก golem อะไรพวกนี้เราสามารถที่จะเอาเนี่ยตัว อาร์ โอ เค ของเรานะครับไปฆ่ามันได้สบายมาก แต่ตัวเนี้ยทำไมหัวมันแดงหัวมันแดงตลอดเลยโหเลเวลโคตรเยอะนี่ไงตัวนี้ก็ให้ mana เหมือนกันเนี่ย ตัว อาร์ โอ เค เอาละครับคุณผู้ชมครับก็หวังว่า part นี้คงจะสนุกกันนะครับยังไงเนี่ย part นี้ก็ขอจบทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมสวัสดีครับผม